เดี๋ยวมาดูผลนิเคอินะครับของวันศุกร์นะครับวันที่ สิบแปด นะครับ นิเคอินี่จะเป็น สอง ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ มันมี สอง รอบนะครับ เช้าถูกคือหยุดเช้าไม่ถูกคือทบมาที่รอบบ่ายนะครับ อ่าก่อนอื่นผมต้องบอกกันว่าก่อนอื่นคือใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไป วันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ คือลงให้ทั้ง ห้า ชุดแหละครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละ หกร้อย บาทตามอัดได้ทั้งปีนะครับ เลขของวันศุกร์คือเลข แปดสาม นะครับ คำว่ารูดคือลง ยี่สิบสี่ ตัวคือ แปดสาม บวก ยี่สิบสี่ ได้ ศูนย์เจ็ด นะครับ แปดสาม ลบ ยี่สิบสี่ ได้ ห้าสิบเก้า นะครับ คือกดตั้งแต่ ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ไล่มาถึง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ไปถึง เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ ไล่ไปถึง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ นี่นะครับ เลข แปดสาม นะครับ ครบครบคือ สี่สิบเก้า ตัวนะครับ ก็นิเคก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ นะครับนิเคเช้าสองบน เก้าแปด นะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ โอเคนะผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ